แล้วไม่รู้จะเอาไปไหนมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นทีหลัง ต้องเอาไปทิ้งทะเลกันในที่สุด การเป็นอยู่ด้วยปัจจัยที่เกินความจำเป็นของชีวิตนั่นไม่ใช่เรื่องฉลาด คอยนึกดูดีๆว่าอะไรอะไรเอามาใส่ไว้ในบ้านในเรือนเต็มไปหมดล้วนแต่เกินจำเป็นนี่มันจะเป็นอย่างไร นี่โลกมันกำลังจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ได้เป็นแล้วเป็นส่วนมากในทางหนึ่งนั่นแหละต้นเหตุแห่งปัญหา เพราะว่ามันมีเกินจำเป็นนี่มันก็ต้องหาเกินจำเป็นมันก็ต้องหาเงินเกินจำเป็นมันต้องขวนขวายเกินจำเป็น ได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่าเพราะว่ามันมีแต่ส่วนเกิน ส่วนเกินนี่ไม่ได้ทำให้สงบสุขทำให้เป็นบ้าหลัง เหมือนกับวิกลจริต ยุคปรมาณูมันผลิตปัจจัยส่วนเกินมากขึ้นอย่างนี้ ถ้ามีสติสัมปชัญญะกันเสียบ้างก็จะไม่เป็นไร แม้ว่าจะมีการอยู่ด้วยส่วนเกิน แต่ถ้ามีอตัมมยตาเข้ามาช่วยช่วยควบคุมได้ไว้ ได้มันก็จะปลอดภัยมากกว่าเพราะมันเป็นความมีสติสมบูรณ์ ไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นกระตุ้นปรุงแต่งผลักไส จากภายนอก และกิเลสจากภายในก็ไม่เกิดขึ้นรับเอา แม้ว่าความผิดพลาด มันก็ยัง อาจจะแก้ไขได้ด้วย คุณค่าของสิ่งที่เรียกว่า อตัมมยตา เดี๋ยวนี้ดูเถิด คนในโลกบูชาอะไร คนในโลก บูชาอะไร
พิจารณาเห็นความ
ท่านช่วยคิดดู
เป็นจริง
คนในโลกบูชาสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์ประโยชน์ที่เขาต้องการอย่างชาวโลกอย่างโลกโลกประโยชน์อย่างโลกโลก
มีความสำคัญว่าเป็นอนัต
เขาไม่ได้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนที่นั่งว่ากันอยู่ทุกวันทุกวันนี่
เป็นผู้
มันว่าแต่ปาก
เป็นผู้
จิตใจแท้ๆมันบูชาประโยชน์ที่ต้องการ
ที่มี
ถ้าเป็นประโยชน์สูงสุดก็ดีไปที่แต่ถ้าเป็นประโยชน์ต่ำๆแล้วมันก็เล่นตลกกัน
เป็นผู้
บูชาประโยชน์
ว่าสิ้นไปใน เสมอ
ยิ่งกว่าความถูกต้อง
นั้นเป็นดุจคำสอน
เอาความถูกต้องมาเปลี่ยนความหมายเสียว่าคือฉันได้ประโยชน์นั่นแหละคือความถูกต้อง
ผู้ควรขอความรัก
อย่างนี้ไม่ใช่ความถูกต้อง
ต้อนรับ
ถ้าบูชาความถูกต้องมันก็ต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของความถูกต้อง เดี๋ยวนี้ประโยชน์มันครอบงำครอบงำมันก็เลยมีความถูกต้อง ตามที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาได้ตามต้องการนะเขาว่าดีว่าถูกแบบยุติธรรมนี่โลกกำลังเป็นอย่างนี้เราจะอยู่กันอย่างไรในโลกชนิดนี้
เป็นผู้ควร
มันรวยสุดยอดรวยรวยจนไม่รู้ว่าจะรวยกันอย่างไรที่รวยก็รวยจนไม่รู้จะรวยอย่างไรที่จนก็จนจนไม่รู้จะจนอย่างไร
นี้เป็น เป็นผู้ควรขอความรัก เป็นผู้ควร
อดข้าวตายก็มีกันมากๆจะยิ่งกว่าสมัยคนป่าคนดงโน่นเสียอีกในทวีปแอฟริกายังมีคนอดข้าวตายเป็นพันๆหมื่นๆว่าว่ากันอย่างนั้น
เป็นผู้ควรขอทำบุญ
ที่รวยมันก็รวยจนไม่รู้จะรวยกันอย่างไรรวยกว่าเทวดาเสียด้วยซ้ำไป รวยจนไม่รู้จะรวยกันอย่างไรแล้วผลสุดท้ายรวยจนได้ฆ่าตัวตาย
ผู้ควรขอทำบุญ
รวยจนได้ฆ่าตัวตาย
ทำอัญชลี
เพราะไม่รู้จะทำอะไรต่อไป
บุญยิ่ง
มันไม่รู้จะทำอะไรในความรวย
เป็นอย่างไร
ก็จบลงด้วยการฆ่าตัวตายแก้ปัญหา คนเขามีจิตใจร้อนร้าว
เป็นผู้ควรขอ
เหมือนกับเครื่องยนต์
ทำอัญชลี
ที่
เป็นนาบุญ
คิดขึ้นมา
ไม่มีนาบุญ
เมื่อเครื่องยนต์เครื่องรถยนต์เครื่องยนต์อะไรก็ตามติดอยู่กำลังเดินอยู่อย่าง อย่างเชี่ยว ไปนั่งดูสักหน่อยดีว่ามันร้อนเท่าไหร่มันร้อนเท่าไหร่มันร้อนทั่วไปทั้งหมดทั้งเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้จิตใจ ของมนุษย์นะก็มีความร้อนเหมือนกับเครื่องยนต์ ที่เขารู้จักผลิตขึ้นมานั่นแหละ มันไม่ได้เยือกเย็น เหมือนกับสมัยนู้นที่ไม่รู้จักใช้เครื่องยนต์ ที่ไม่มีเครื่องยนต์สมัยนู้นคนก็เย็นหัวใจก็เย็น สมัยโน้นที่ไม่มีน้ำแข็งกินคนจิตใจเย็นกว่าสมัยนี้มาก ไม่ฆ่ากันตายง่ายๆเหมือนคนสมัยนี้ คนสมัยโน้นไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ดวงใจเขาสว่างไสวยิ่งกว่าคนสมัยนี้มาก เนี่ยดูให้ดีว่าไอ้เครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกอะไรต่างๆที่ผลิตที่สร้างกันขึ้นมานั่นนะมันมีความเร่าร้อนรุมร้อนเท่าไร เดี๋ยวนี้จิตใจของมนุษย์ก็พลอยเป็นไปอย่างนั้นด้วย มัน น่าสงสารหรือมันน่าพอใจหรือน่ายินดี จิตใจร้อนมันก็เครื่องยนต์กลไกที่ตนได้ผลิตขึ้นมาเอง เดี๋ยวนี้ ก็มีตึกระฟ้า มากเท่าๆกับสลัม บริเวณสลัมมีมากเหมือนกับ บริเวณตึกระฟ้า สมัยโบราณไม่มีบริเวณสลัมชนิดนี้ สลัมก็เกิดคู่แข่งกันกับตึกระฟ้า เจริญจนสร้างตึกระฟ้าได้เท่าไรสลัมก็เกิดขึ้นเป็นคู่แข่งกันไป เราเลยมีตึกระฟ้า เท่ากับมีสลัม แต่เราก็มีโสเพณีมากกว่านักบวชนั่น ข้อนี้มันไม่สมดุล มีโสเพณีมากกว่าจำนวนของนักบวชทั่วทั้งโลกนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย มันมีความเกินดุลไปเสียทุกอย่าง มันจึงสร้างปัญหา มากขึ้นมากขึ้นจนแก้กันไม่ถูกวนเวียนอยู่ในวงแห่งปัญหาจนต้องฆ่าตัวตาย อยากรู้อะไรก็รู้แล้วอยากได้อะไรก็ได้แล้วอยากมีอะไรก็มีแล้ว แล้วก็ไม่ไม่มีความสงบสุข จึงเกิดบุคคลประเภทฮิปปี้ฮิปอะไรขึ้นมา เพราะมันไม่พอใจ เมื่อเป็นฮิปปี้แล้วมันยังไม่พอใจมันก็ต้องไปฆ่าตัวตายเท่านั้นแหละ ดังนั้นจึงปรากฏว่าในโลกปัจจุบันนี้ที่เจริญรุ่งเรืองนี่ มีคนฆ่าตัวตายมากขึ้นมากขึ้น ยุคโบราณน่ะมันตายโดยคนอื่นฆ่า ธรรมดา เพราะมันไม่เจริญมันไม่เจริญไม่รุ่งเรืองไม่เจริญไม่ก้าวหน้า เดี๋ยวนี้มันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จนกลายเป็นว่าฆ่าตัวเองตายมากขึ้นฆ่าตัวเองตายมากขึ้นเพราะว่าไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร รวยรวยจนรวยกว่าเทวดาแล้วมันก็ยังไม่ได้รับความสุขนี่มันไม่ได้รับความสุขนี่มันไม่รู้จะเอาความสุขอย่างไร มันไม่ได้รับความสงบเย็นของธรรมะนี่ มันก็เลยไม่มีความสุข กลัดกลุ้มขึ้นมาก็ ตัดสินด้วยการฆ่าตัวตาย ต่อไปยิ่งเจริญเท่าไรจะยิ่งมีการฆ่าตัวตายมากขึ้นเท่ากับความเจริญ จะมีการฆ่าตัวตายตามส่วนของความเจริญที่เจริญมากขึ้น เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องมือ ทำลายโลกได้ในพริบตา ได้ยินว่าหัวรบนิวเคลียร์มี ห้าหมื่นหัว เมื่อหลายปีมาแล้วนะเดี๋ยวนี้คงจะแสนหัว มีอาวุธปรมาณูห้าหมื่นหัว เพราะว่าห้าหมื่นหัวนี่ สามารถทำลายโลกให้แหลกละเอียดไม่มีอะไรเหลือไปได้สักสี่ห้าครั้งนู่น ไม่ใช่ครั้งเดียวเพียงครั้งเดียวไม่รู้เมื่อไรมันจะใช้กันสักที อาวุธนิวเคลียร์ที่สร้างขึ้นไว้ต่างฝ่ายต่างสร้างแข่งกันขึ้นมา เนี่ย เราอยู่ในระหว่างอะไร โลกตกอยู่ในระหว่างอะไรยิ่งกว่าตกอยู่ในระหว่างเขาควายเสียอีก มันไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่ภาวนากันว่าอย่าใช้เลยเจ้าประคุณเอ๋ยอาวุธที่สร้างขึ้นมานั่น นี่ความที่ไม่มีสติ ความที่ไม่รู้จักแก้ปัญหาไม่รู้จักป้องกันปัญหาปล่อยให้มันเป็นไป ตามบุญตามกรรม ไม่หาทางออกที่ถูกที่ควรที่มันจะแก้ปัญหาได้จริง มันก็ไปหาทางออกในการที่จะตรงกันข้าม คือสร้างอาวุธปรมาณูขึ้นมา สำหรับแก้ปัญหา สำหรับจะขู่กันให้อยู่ในอำนาจ นี่เรียกว่ามันล่อแหลม ถ้าอตัมมยตาไม่เข้ามาช่วยทันเวลา มันต้องมีการใช้กันวันหนึ่งเป็นแน่ มันเสียแต่ว่าความมีสติถูกต้องจะเข้ามาช่วยทันเวลา อาวุธปรมาอาอาวุธนิวเคลียร์เหล่านั้นก็จะเก็บไป ไปทำให้เป็นมันหรือทำลายเสีย รีบมีสติสัมปชัญญะในการที่จะต่อสู้กับปัญหาเหล่านี้เถิด เดี๋ยวนี้ คนในโลกไม่ได้ฝากความหวังไว้กับพระเป็นเจ้า หรือ พระธรรม เมื่อก่อนนี้เรายังมองเห็นว่าคนเขาฝากความหวังไว้กับพระเป็นเจ้าแล้วแต่พระเป็นเจ้าจะโปรดปราน เดี๋ยวนี้ไม่ ความรู้สึกอย่างนั้นไม่มี มีแต่ว่าความต้องการของเขาจะเป็นอย่างไร เขามีแต่ความหวังในความที่จะได้ตามที่ต้องการ แล้วก็ไม่มีใครที่จะรอคอยให้พระเจ้า มาช่วย ถ้ารอมานักหนาแล้วก็ยังไม่ช่วยอะไร ก็เลยไม่ได้ไม่ฝากความหวังว่าพระเจ้าจะช่วย ก็ตัดสินเอาโดยกำลังความคิดของตนเองว่าเราจะใช้ สติปัญญากำลังอำนาจที่สะสมไว้มากเหนือเหนือเหนือผู้ใดแล้วก็ครองโลกเสียเลย เนี่ยมีความหวังกันอย่างนี้ จึงนำมาซึ่งความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว เป็นโลกที่ขึ้นถึงยุคสูงสุดแห่งความเห็นแก่ตัว เมื่อดูตามที่สภาพเป็นจริงเราก็เห็นว่ามนุษย์ยุคนี้ ต้องการเครื่องเหนี่ยวรั้งมากที่สุด ต้องการเครื่องเหนี่ยวรั้งอย่าให้ไหลไปข้างหน้า ตามกิเลสตัณหานะมากที่สุดแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาจากไหน ยังคงลื่นถลายไปตามหน้ากิเลสตัณหาโดยไม่มีเครื่องเหนี่ยวรั้ง เรามาช่วยกันเถิดช่วยกันทุกคนทุก ชาติทุกศาสนา สร้างความเหนี่ยวรั้งให้โลกมันเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เป็นไปในทางที่จะสงบสงบเย็น ให้มันอยู่กันอย่างเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายด้วยกันทุกคนทุกคน ไม่ได้อยู่กันอย่างเป็นผู้อาฆาตมาตร้าย ซึ่งไอ้ความเจริญ ทางวัตถุนั่นแหละ มันมากเกินไปมันมาปิดหูปิดตาไม่ให้มองเห็นอะไร มองเห็นแต่สิ่งที่อำนวยความต้องการแก่กิเลสของตนของตน ก็วิ่งจีไปข้างหน้าตามอำนาจของกิเลสตัณหาเหล่านั้น จนไม่รู้ว่าจะไปกันในทิศทางไหน ถามก็ตอบไม่ถูกว่าจะไปกันในทางทิศทางไหน มันก็แล้วแต่กิเลสตัณหาจะพาไปเนี่ยมันก็ตอบไม่ถูกอยู่นั่นแหละ
นานขนาดไหนพระองค์บอกว่าภูเขาหินแท่งทึบ ไม่โพรงไม่กลวงแท่งทึบ สูงสิบหกกิโลยาวสิบหกกิโลกว้างสิบหกกิโล มีบุรุษคนหนึ่งหนึ่งร้อยปีเอาผ้ามาลูบทีหนึ่งภูเขาสึกไป อีกร้อยปีเอาผ้ามาลูบอีกทีหนึ่งทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนภูเขาหินนี้ราบเรียบ นั่นน่ะกลับมาโยม เติมศูนย์กี่ตัว ไอ้แสนแสนล้านปีนี่ยังน้อยไปนะ เติมศูนย์นับไม่ถ้วนเลยซึ่งพระองค์บอกว่าเธอไม่ได้เกิดมาเพียงแค่กัปเดียวหมื่นกัปพันกัปหมื่นกัปหรือแสนกัปเกิดมามากกว่านั้นอีกนานนัก น้ำตาที่เธอเคยร้องไห้เนี่ยถ้าเก็บเอาไว้เนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เลือดที่เคยไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยถูกตัดคอ ก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เธอเคยถูกตัดคอเพราะอะไรเพราะเธอเคยเกิดเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา ถ้าเธอเคยเห็นคนรวยไม่ต้องอิจฉาเธอก็เคยรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนาน นะเพราะฉะนั้นถ้าจะคุยเรื่องรวยบอกว่าโอ้ยฉันเคยรวยมาแล้วพระเจ้ายืนยันใช่ไหม
เป็นคนเคยรวย
เป็นคนเคยรวยนะอ่าใช่ไหม เห็นคนพิการก็บอกโอ้โหไม่ต้องดูถูกเลยเราก็เคยพิการมาแล้วตลอดกาลยาวนานเป็นมาหมดแล้ว พระเจ้าให้เบื่อไงสังสารวัฏนี้ให้เบื่อซะ เพราะนั้นในภูมิความรู้พวกเนี้ยในสิ่งที่เรายังไม่รู้เนี่ยเราจะเชื่อพระเจ้าไว้ก่อน แต่เราตรวจสอบ ในธรรมะที่เราตรวจสอบได้คืออะไรปฏิจจสมุปบาทคือธรรมชั้นลึกที่เราตรวจได้ด้วยตนเองเป็นปัจจตังด้วยเช่นว่าโยมเคยไปห้างไหม เคยไปห้างไหมเคยใช่ไหมเคยซื้อเสื้อผ้ามาใส่ไหม เคยทำไมโยมอยากได้เสื้อตัวนี้ไม่อยากได้เสื้อตัวอื่นมีตั้งหลายร้อยตัวในห้างทำไมโยมอยากได้เสื้อตัวนี้เพราะอะไร โยมชอบสีสวยใช่ไหม แต่นั่นแสดงว่าโยมต้องชอบก่อนจึงมีความอยากถูกต้องไหม มีใครว่าโยมคนนี้โกหกไหม ไม่มีใช่ไหมเพราะโยมก็เป็นอาการอย่างนั้นใช่ไหม อ่ามีใครซื้อเสื้อไม่ชอบมาใส่ไหมเกลียดเกลียดเสื้อตัวนี้แพงก็แพง ใช่ไหมไม่มีใช่ไหม อ่าต้องชอบก่อนนะ ท่านี้ถามโยมต่อว่าก่อนโยมชอบอะไรเกิด เมื่อกี้อยากเกิดทีหลัง ชอบชอบแล้วถึงอยาก ก่อนชอบเกิดอะไรเกิด ใครตอบได้ เห็นนะ
ทางนู้นตอบได้ค่ะคุณสุภาพบุรุษใส่แว่นตอบดังๆเลยค่ะ
อ่าเชิญ อวิชชา ยังไม่ตรงกับพระพุทธเจ้า ถูกเหมือนกันนะแต่ถูกแบบอ้อมๆนิดนึงขอตรงๆสัญญาอ่าถูกต้องสัมผัสสัมผัสสัมผัสผัสสะ
สัญญาค่ะ ที่มันติดมา
อ่า
อืม
ไม่สู้
ต้องมีตาไปเห็นเสื้อก่อนจริงไหมมีใครเดินหลับตาซื้อเสื้อมีไหม ไม่มีไม่มีต้องมีอายตนะทางตาผัสสะทางตา ถ้าโยมเดินหลับตาโยมจะได้อะไร ได้ซีดีไงหูยังอยู่ เออใช่เปล่า นะภาษาทางหูในห้างเปิดเพลงเอ้ยเพลงนี้เข้าท่าไหนไปซื้อมาให้หน่อยสิใช่ไหมเกิดผัสสะเกิดพอใจเกิดตัณหาความอยากเกิดความยึดจ่ายเงินนี่เสื้อฉันแต่ก่อนเสื้อห้างเห็นไหม มาเป็นเสื้อฉันละเสื้อห้างหายโยมไม่ทุกข์นะเสื้อโยมหายโยมทุกข์ใช่ไหมน่าเสื้อฉันหายมีฉันละเห็นไหมเนี่ยเพราะนั้นเราตรวจได้ไหมผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปทานตรงเป๊ะเห็นไหม นี่เป็นธรรมะชั้นลึกที่จะหลุดพ้นจากความตายเพราะนั้น ธรรมะอื่นๆที่เรายังตรวจไม่ได้เราก็เลยเชื่อไว้ก่อน นั้นโยมต้องไล่ตรวจสอบทฤษฎีของพุทธเจ้า และทฤษฎีของพุทธเจ้าไม่ใช่ทฤษฎีอย่างนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายมันคือแฟกต์ความจริงที่พระเจ้าเข้าไปสังเกตและโยมคิดดูว่า สองพัน กว่าปีที่แล้ว มนุษย์ก็มีอาการจิตอย่างนี้พุทธเจ้าก็มีอาการจิตเหมือนโยม ผ่านมา สองพัน กว่าปีโยมยังมีอาการจิตเหมือนที่พุทธเจ้าพูดไว้เลย ธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาเห็นไหม สิ่งที่พระเจ้าพูดมาไม่มีผิดเพี้ยนเลย และเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้อาตมาจึงถามว่ามีใครคิดว่าคนนี้โกหกไหมไม่มีเพราะว่าตัวเขาก็มีเหมือนกัน และโยมคิดว่าชาวคริสต์ก็มีอย่างเราไหมมี อิสลามมีไหมมีฝรั่งมีไหมมีจีนไทยเหมือนกันหมดเลยขอให้เป็นมนุษย์เหมือนกันนะใช่ไหม พระพุทธเจ้าจึงเข้าไปเห็นหลักของธรรมชาติตามที่เป็นจริง ไม่ได้จะไปล้มล้างลัทธิใดลัทธิหนึ่งหรือต้องการประกาศตนเป็นศาสดาอะไรต้องการให้เราเข้าถึงความไม่ตาย เข้าไปเห็นความจริงแล้วมาประกาศความจริงให้เราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเข้าใจไหม พระเจ้าจึงบอกว่าธรรมะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ใครเพ่งพิสูจน์ฉันทะจะเกิดขึ้นเขาจะพอใจเขาจะมีความเพียรพยายามอย่างนี้และธรรมะนี้เป็นสิกขีภูโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมาโยมบอกว่าโอ้บาลีสามรัฐจำมาผิดมั้งลอกมาผิดต้อง สองพัน กว่าปีตรวจได้และช่วยกันตรวจด้วยและโยมจะยิ่งมีศรัทธาในพระตถาคตเข้าใจไหมเป็นอย่างนี้ เข้าข่ายไหมล่ะ
แล้วสรุปแล้วที่ที่เราวาง
บางบางทีนึกไม่ออกนะ
วางจิตไว้เมื่อเช้านี่มันก็ไม่ได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ก็ได้ตอนแรกแต่ไม่ได้ในท่ามกลางหรือไม่ได้ในในเบื้องหลังซึ่งพระเจ้าให้วางทั้งสามสามเงื่อนเนี่ยก่อนให้ขณะให้และหลังให้ ก็ดูเศรษฐีที่ให้ให้ทานกับพระปัจเจกอะ แล้วมานึกทีหลังว่าเสียดาย บอกอุ้ยรู้งี้ให้กับพวกทาสกรรมกรดีกว่า ผลอานิสงส์ยังพ่วงมาพบหน้าเลยเห็นไหมเออเป็นเศรษฐีก็จริงจิตจิตไม่น้อมไปเพื่อบริโภค กามคุณห้าอย่างดีใช่ไหมใช้ของมอซอกินปลายข้าวน้ำผักดองเงี้ยใช่ไหมเออ
สรุปแล้วอย่างนี้จะเป็นมองว่าเป็นคนนี้เขาละตนีได้หรือยังยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่ได้ก็มัน
ไม่ครบการ
เกี่ยวไปหน่อยนึงไง
โอเค
เกี่ยวข้อแรกไง
พระอาจารย์ครับแล้วพระอาจารย์สอน ตามพระสูตรที่ว่า
อ่าฮะ
นั่งสมาธิอานาปานสติเนี่ยจะได้อานิสงส์ใหญ่ผลใหญ่
อืม อืม
เปรียบแล้วก็คือหยิบ มากๆเลยอย่างนี้นะครับเพราะว่าเป็นอานาปานสตินี่ให้ถึง
อืมอืม ใช่
อานิสงส์สูงมาก
อ่าฮะ
ถ้าโยมสารไม้พากันนั่งสมาธิ
อ่าฮะ
พระอาจารย์ไม่ได้ฉันนะครับ
น่า
เพราะ เพราะว่าทานมันน้อยกว่านั่งสมาธิกันอย่างนี้ป่ะครับ
อ่าฮะ
พระเจ้า
คือหมายถึงทุกคนจะหวังผลสูงสุดหมดเลยใช่ไหม
ใหญ่สุด เดือดร้อนภิกษุสงฆ์ไหมครับ
ไม่เป็นไรอาตมามีชาวบ้าน ใช่ไหม อาตมาก็กุ๊ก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 ไป ตามบ้านน้อยบ้านใหญ่ใช่ไหม
อาจจะลำบากเดินไกลบินไกลหน่อยนะฮะ
เออบินไกลหน่อยนึงอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ทุกคนมาเนี่ยมาไม่ถวายทานเลยแต่มานั่งสมาธิ นั่งนิ่งอย่างอริยะกันหมดเออไอ้เรื่องนี้เราก็ว่าไม่ได้นะ อ่าใช่ไหมเราต้องสรรเสริญเขาเราต้องแอบไปหาอาหารกับชาวบ้าน
ครับ เดินเงียบๆไปนะครับ สาธุครับ
พระอาจารย์คะถ้าอย่างนี้เราให้ทานด้วยของปานีตใช่ไหมคะเราเราตั้งใจที่จะให้ทานของปานีตอย่างเงี้ยจิตเราจะน้อมบริโภคของดีใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าอย่างนี้เราก็แต่งตัวสวยทาปากแดงแล้วก็นั่งสมาธิได้ในศาลาไม้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ระวังมันหลอกอีกนะ ระวัง
วงจรเปิด แต่ทีนี้ถ้าหาก มิฉะนั้นแล้วมันก็จะเป็นมาใหม่ด้วยอำนาจแห่งความเป็นไปที่ไม่ดี จากความเป็นมนุษย์ ที่มองช่วงยาวมองช่วงยาวก็จะกลายไป เป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็น ตกนรกบ้าง หรือเป็นมนุษย์ที่ตาบอดหูหนวกง่อยเปียกเสียขาเป็นคนพิกงพิการไปตามกรรมที่ตนเองกระทำ ชีวิตควรจะเป็นอย่างไรก็ควรจะให้มันดีขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆวิวัฒนาการขึ้นเรื่อยๆจนถึงที่สุดหมายความว่าหลุดออกไปจากวงจรปิดสังสาระ หรือว่าวัฏสงสารอันนี้ หรือมิฉะนั้นอย่างต่ำลงมาก็ให้มันปิดกั้นประตูอบายความเสื่อม ที่จะต้องไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่มองชั่วยาวแล้วเรายังจะต้องมองช่วงสั้นๆทีนี้ จะให้มันเป็นโดยวิธีใดคือจะให้มันไปสู่ที่สูงขึ้นสูงขึ้นโดยวิธีใด